สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศแปลกตานิดนึงนะ ตอนนี้อยู่สนามบินที่สิงคโปร์นะครับกำลังจะเปลี่ยนเครื่องไปอเมริกาต่อมันไม่ได้เป็นบินตรงนะเป็นบินเปลี่ยนเครื่องไปนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นเกมลอสแอนเจลิส Lakers เจอกับ Washington Wizards นะ ก็ตื่นแต่เช้าเลย เตรียมมาขึ้นเครื่องบินก็เลยได้ดูแต่เช้า แล้วก็จะจบคลิปตั้งแต่ต้นวันแล้วแหละ แล้วก็รอหาสถานที่ถ่ายอยู่ ซึ่งเกมวันนี้ รูปแบบเกมเนี่ยคล้ายกับเมื่อวานเลย ความรู้สึกคือความรู้สึกเดียวกันเลย เปิดเกมฝั่ง Wizards ทำได้ดีกว่า ยิงได้แม่นกว่า จบสกอร์ได้คมกว่า ไม่ว่าจะเป็น jordanpoole แอดวีจาอะไรพวกนี้เล่นได้ดีมากสำหรับ Wizards Lakers ค่อยๆ ตั้งลำมาตีเสมอ แล้วก็ขึ้นนำ quarter แรกเนี่ย anthonydavis ดุมากเล่นวงในเจาะวงในทำแต้มเป็นกระบุงเลยนะครับ จบ quarter แรก Lakers นำ 39-29 เข้าสู่ quarter ที่ 2 ก็เป็น quarter ที่แลกกันไปแลกกันมาเล่นกันอย่างสูสีนะ quarter ที่ 2 เนี่ย Lakers ก็ยังนำอยู่ 67-60 และก็ quarter ที่ 3 เขาเริ่มจะเน้นนะ เล่นเกมรับโฟกัสเกมรับทำแต้มหนีห่างเป็นกระบุงละ ใน quarter ที่ 3 เนี่ย Lakers มีช่วงเวลาได้ run 8 แต้ม run 10 แต้ม ขึ้นนำสูงสุดในเกมนี้ 101-86 มีช่วงเวลาที่นำห่าง 17 คะแนน เล่นได้ดีทั้งหมดเลย 5 ตัวจริงเล่นได้ดีมาก ผมก็คิดว่า เฮ้ย เกมนี้ก็ต้องเหมือนเมื่อวานแน่เลย จบแบบเดียวกันแบบแรปเตอร์นำสบายๆ แล้วก็ เป็นตัวสำรองลงมาลงเล่น แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็ quarter ที่ 4 เนี่ยเราคิดว่า เฮ้ย มันจะเหมือนแรปเตอร์เมื่อวานเนอะนำม้วนเดียว 17 แต้มไป 20 ไป 30 แต้ม แล้วก็พักเลบรอน AD แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น Washington Wizards ยังมีช่วงเวลาที่เขายิง 3 แต้มติดๆกัน ผัดกันมาคนละเม็ดคนละเม็ด วู มันจะมีเซนเตอร์ยุโรปคนหนึ่งอ่ะเล่นดีมาก คนนี้ชื่อว่า วูกเซวิต ก็ยิงแบบยิงเป็นกระบุงเลย แล้วก็พาทีมไล่ขึ้นมา มีบัตเลอร์สนับสนุน มีjordanpoole มี Kuzma เลยทำให้จากเกมที่เหมือน Lakers จะนำขาดแล้วเนอะกลายเป็น Wizards เขาตีตื้นมาใกล้สุดเนี่ยเหลือ 2 คะแนน แล้วก็ Lakers เขาโฟกัสปิดเกมได้ run ชุดหนึ่งหนีห่างเป็น 9 แต้ม 10 แต้ม แล้วก็จบเกมไป จบเกมลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยชนะไปด้วยสกอร์ 125-120 ก็ มันเหมือนจะสบายนะ แต่มันก็มี quarter 4เนี่ยมันโดน run มานิดนึงอ่ะมันไปโดนตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เราผิดพลาดนะ มันเป็นความยอดเยี่ยมของ Wizards ที่ยิงได้แม่น มันเหมือนเข้าฟอร์มพอดีเลยไล่มา ก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเกมนี้มันน่าจะชนะอยู่แล้ว แล้วช่วงท้ายเกมเนี่ยเขาก็ปล่อยชุดจริงลงมามาเน้นท้ายเกมก็จบได้ 125-120 ก็สมเหตุสมผลนะ สถิติเด่นๆหลังเกมนะครับ Los Angeles Lakers เก็บแต้มวงในได้มากกว่าได้ไป 60 คะแนน แล้วก็ fast break เนี่ย Wizards ทำได้ดีกว่าได้ไป 34 คะแนน turnover Lakers น้อยกว่า 16 ครั้ง Wizards 18 ครั้ง แล้วก็ Wizards เนี่ยเสียแต้มจาก turnover 29 คะแนน ถือว่าสูงมากๆนะ แล้วก็สถิติอื่นๆที่ดีๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้ Lakers ทำได้ดีหลายต่อหลายจุดนะ วันนี้ rebound ได้ดีกว่า คุมวงในได้มากกว่า 3 แต้มยิงไม่ค่อยมามี 28% Wizards ได้ 42% แล้วก็ second chance แต้มวงในเนี่ยวันนี้ Lakers กดไป 18 คะแนน Wizards ได้ไป 2 คะแนนนะ เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่าผมเห็นอะไรบ้างในเกมนี้นะครับ ประเด็นแรกเนี่ยนะครับผมว่า Wizards เนี่ยเป็นทีมที่ดีนะ แต่ว่าเราไม่เห็นผู้เล่นวงในที่โดดเด่น ผู้เล่นวงในที่จะหยุดท่านผอ. Anthonydavis ได้ วันนี้เดวิสโอ้โห quarter แรกเล่นอย่างดุ post play วงในเก็บลูกโทษไป 11 ลูก ได้ลูกโทษ 11 ลูกตั้งแต่ quarter แรก เข้าในเมื่อไหร่ ไม่ฟาวก็แต้ม ไม่ฟาวก็แต้ม ทุกครั้งที่ Lakers ต้องการแต้ม สตาร์ทจากท่านผอ. anthonydavis ทุกอย่างจบ วันนี้เดวิสเนี่ยเขาเก็บแต้มไปทั้งหมด 35 คะแนน 18 rebound 1 assist 2 steal 3 block field goal 58% เขาเป็น man of the match ของเกมนี้อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางช่วงเวลาเนี่ย Lakers เหมือนจะไปละ เหมือนจะหลุดละ เขาก็บล็อกลูกสำคัญสำคัญได้ เกมรับก็ช่วยได้ เกมรุกหยอดเข้าในเมื่อไหร่ จบสกอร์ได้ทันที เดวิสวันนี้ยอดเยี่ยมมากทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ มันเป็นผู้เล่นที่ถ้าขาดใครสักคนหนึ่งและขาดใจเนี่ยผมว่าเดวิสเนี่ยจะเป็นคนคนนั้นนะ เราขาดเดวิสไม่ได้แล้วจริง ๆ นะครับ ประเด็นที่ 2 วันนี้ Austin Reaves ที่ทัวร์ลงมาหลายวัน วันนี้กลายเป็นเล่นดีนะครับ วันนี้ Austin Reaves เนี่ยมี 16 คะแนน 4 assist 4 rebound field goal โดยรวม 46% 3 แต้ม ยิงลงไป 2 ลูก field goal 33%ก็ต้องบอกว่าวันนี้ 5 ตัวจริงเล่นได้ดีทั้งหมด แต่ว่าผมก็โฟกัสลีฟเป็นพิเศษนะ ผมว่า Austin Reaves เนี่ยยังสำคัญ การันตีอีกหนึ่งเสียงว่ายังสำคัญช่วงอย่างเกมเนี้ยช่วงท้ายๆที่มันสูสีสูสีกันเนี่ยคนยิง 3 แต้มหนีห่างก็เป็น Austin Reaves คนที่มัน run เกมได้ คือข้อดีของ Austin Reaves มันเสียน้อยอ่ะสำหรับช่วงหลังๆนะ Austin Reaves เนี่ยวันนี้ก็มีแค่1 turnover เท่านั้นภาพรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่เท่าที่ควรนะ ผมว่าเขายังเป็นผู้เล่นที่ดีนะ คิดเห็นอย่างไรก็คิดต่างกันก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ประเด็นที่ 3 วันนี้ผู้เล่นตัวจริงของ Lakers เล่นได้ดีทั้งหมด เดวิดพูดไปแล้ว Austin Reaves พูดไปแล้ว ruihachimura มี 19 คะแนน ช่วงหลังเนี่ยเข้าสู่ 2 เดือนมาเนี้ยเดือนนี้ดีกว่า ผมว่าเดือนนี้ruihachimura ดุมากๆ เล่นบาสดุดุไม่รู้ไปโดนอะไรมา lebronjames 25 คะแนน 9 assist 7 rebound ลุงเจมก็ยังยอดเยี่ยมเสมอ คนในวัย 39 ยังตะลุยเข้าหาห่วงได้โคตรมัน dlo วันนี้ก็ตามมาตรฐานมี 18 คะแนนยิง 3 แต้มลงไป 4 ลูก ผมว่าก็ยอดเยี่ยมนะสำหรับ dlo ก็ คือตอนนี้ 5 ตัวจริงถ้าเล่นอยู่ในฟอร์มเนี้ยใครก็ได้ แต่ว่าตัวสำรองเนี่ยทอเรียนปินมี 5 คะแนน ดินวีดี้มี 4 คะแนน Gabevincent ไม่มีคะแนนเลย แต่ผมว่า Gabevincent มันเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ในความรู้สึกผมอะ่ะมันเหมือนเกมแรกอะ่ะเขาสดนะ แต่พอ back to back เกมนึงพัก แล้วพอมาเกมเนี้ยมันเหมือนยังหาจังหวะตัวเองไม่เจออ่ะผมว่าเขาต้องจับจังหวะตัวเองสักพักหนึ่งเลย แล้วก็คนสุดท้ายนะครับแจ็คสันเฮวันนี้มี 3 คะแนน 2 แอสซิสต์ก็ ผมว่าแจ็คสันเฮยังพึ่งได้นะ ยังสามารถลงมาช่วยพัก anthonydavis ได้ ผมว่าในเพย์ออฟน่าจะได้ใช้แหละสำหรับแจ็คสันเฮนะครับ ประเด็นที่ 4 เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ดูจอร์แดนพูนะผมรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนกระแสจอร์แดนพูเนี่ยมันดิ่งมากๆในช่วงต้นฤดูกาลแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเริ่มจะดีขึ้น แล้วก็วันนี้ได้ดูกับตาตัวเองนะ วันนี้จอร์แดนพูเนี่ยเล่นได้ดีนะครับสำหรับผมนะ ผมว่าจอร์แดนพูเนี่ยมี 29 คะแนน มี 5 แอสซิสต์มี 2 rebound field goal โดยรวม 52% ยิง 3 แต้มลงไป 5 ลูก 55% ผมรู้สึกว่า ผมมี 2 อย่างคือผมรู้สึกว่าจอร์แดนพูเนี่ยวันนี้เล่นในจังหวะตัวเอง แล้วมันเป็นวันที่เขายิงลงเยอะยิงมาเรียกว่าฟอร์มมาแหละ พอมามันก็ทำอะไรก็สะดวก แล้วก็จังหวะการเล่น มันถูกจังหวะไปหมด มันกลับไปเป็นจอร์แดนพูคนเดิมที่เรารู้จักนะ มันไม่ได้เป็นแบบจอร์แดนพูที่มั่วจังหวะ วันนี้มันเหมือนกลับไปเป็นจอร์แดนพูคนเดิม มันก็เลยอะไรก็ดูลงล็อกไปหมด กลับกลายเป็นว่า ผมชอบบอลอยู่กับจอร์แดนพูมากกว่าบอลไปอยู่กับคาย Kuzma ผมว่าเวลาคาย Kuzma ถือบอลเนี่ยมันดูประสิทธิภาพมันลดลง ถ้าจะดีเนี่ยคือพูถือบอลแล้วก็ดีดให้ Kuzma จบสกอร์ ผมว่าอันนั้นเนี่ยจะสวยแต่ว่า สังเกตผมชอบ Kuzma นะ เวลา Kuzma ได้บอลแล้วแบบจะ step เล่นอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยได้แต้มอะแต่ว่าถ้าเขาได้บอลแล้วทำเลยอะผมว่านั้นจะดีกว่า วันนี้จอร์แดนพูเด่นกว่า Kuzma นะในใจผมอะส่วน Kuzma วันนี้มี 17 คะแนน field goal 43%มี 12 rebound มี 3 แอสซิสต์แต่มี 4 turnover เขาครึงบอล ผมไม่ค่อยชอบ Kuzma ครึงบอลเท่าไหร่อ่ะผมว่าให้จอร์แดนพูครึงบอลเนี่ยมันดีกว่า แล้วก็ให้เขาเล่นในจังหวะแบบนี้นะ ไม่พลาดไม่เสียไม่ลื่น ก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่น่าลุ้นนะ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมจริงๆวันที่ Washington Wizards ผ่าทีมเนี่ยผมค่อนข้างจะ เอาใจช่วยนะ ผมว่า Kuzma เนี่ยเหมือนถ้าได้รับโอกาสเขาน่าจะทำได้ดี ซึ่งมันก็มาตรฐานระดับหนึ่งจอร์แดนพูก็คิดว่าถ้าพ้นร่มเงาเคอรี่น่าจะดีขึ้น แต่ว่าแรกๆมันตกลง แต่ว่าถ้าเล่นแบบวันนี้ผมว่าโอเคละ แล้วก็อัพเดียเป็นตัวเชื่อมที่ดีแล้วก็มีวุกเซวิตวันนี้เป็นเซนเตอร์ที่ จุดที่เขาไล่มาใน quarter ที่ 4 เนี่ยก็เจอวุกเซวิชเนี่ยแหละยิง 3 แต้มจนปวดหัวไปหมด แล้ววันนี้ก็มีบัตเลอร์กดไปอีก 9 คะแนน แล้วก็มือ 3 แต้มที่น่าสนใจนะสำหรับคอรีคริสเพิร์ดวันนี้คริสเพิร์ดเนี่ยมี 17 คะแนน ผมว่าภาพรวมเนี่ย มันยังไปต่อได้นะสำหรับ Wizards ชุดนี้เหมือนถ้าเติม point guard ดีๆ เติมเซนเตอร์ดีๆ ก็ดูจะมีทรงกว่านี้ผมว่า Wizards ไม่ใช่ทีมที่แย่ขนาดนั้นนะ ยังไปต่อได้อีกนะครับสำหรับ Lakers ก็ 8 นัดหลังชนะ 7 ก็ถือว่าร้อนแรง ตอนนี้ Lakers อยู่ที่ 9 แล้ว แล้วก็ชนะเท่ากับพวกอันดับที่ 8 ที่ 7 แล้ว แต่ว่าแพ้มากกว่าเขา เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า 5 เกมที่เหลือเนี่ย Lakers จะ เพิ่มอันดับได้หรือเปล่า ใจจริงเนี่ยอยากให้หนีอันดับที่ 9 ให้ได้จะได้แบบมีโอกาสได้มากกว่าอันดับที่ มันจะได้แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะ่ะ ผมว่าเข้า 9 เข้า 10 มันเหนื่อยเกินไปอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อว่า Lakers จะไปได้ขนาดไหนในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ลาแล้วครับกราบสวัสดีครับ ถ้าภาพและเสียงไม่โอเคขอโทษด้วยนะ วันนี้ลาแล้วจ้าสวัสดีจ้า